ว่าอะไรอันชื่อกับบาตีเฮ้ยนี่ชาโตนี่อันก็จูลาเจ๊กันสบาน
สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีครับ
วันนี้เป็นไอ้
กินเนื้อง่วง
อ่าพานไอ้ ขอเป็นไอ้ กินเนื้อสัตว์จังหน่อยได้พี่น้องเอ้ยวันนี้ก็ได้
น่าหนู
เอาพันเต๋า
น่าหนู
ไออาหารสิงโตครับพี่น้อง นี่ เนื้อวัวสดๆพี่น้องครับซื้อตีสี่หมื่น บางตีสี่นะครับหนู
กิโลมาเดินนะ
ตับเนาะพี่น้องเด้อ สามร้อย ไอ
มือหนาว
พอดีไปซื้อ เนื้อวัวเมื่อเช้า
ใส่เยอะไหม
พอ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  พอดีไปซื้อเนื้อวัวเมื่อเช้าเนี่ยพี่น้อง ไอเจ้าของเขียงก็บอกห้วยหน้าคือคุ้นๆเถอะ ไม่ใช่ไปทำช่อง YouTube บ่ครับ โอ้เจ้าของร้านเขาก็เลยใจดีใจดีครับเขาก็ให้ฝากร้านให้ ร้านเจนิดเนื้อวัวนะครับเด้อ บ้านโกขี้หนูเนาะ แกแถมไปครึ่งโลพี่น้อง <laughs> โอ้แกก็ใจดีเติบอยู่ครับแกว่า แกก็บอกว่าคลิปหน้าก็ให้ไปนั่งซอยอยู่นู่นรถแกจะหาเนื้องามๆให้ซอยรถแกว่างั้นครับ <laughs>
ใจคลิปหัว
วันนี้ก็ได้ลูกพี่ มาเลยได้ครับนี่
นี่แหละปืน สามแปด
ขม
ดีครับ ดีของผมพี่น้อง อันนี้เพียอ่อนนะครับเด้อ โอ้ดูดูแกให้ครับ ป๊าดมันจะเปิดสดลูกพี่สดไหม
เออสดดอก
<laughs> โอ้แกให้เพียเนี่ย
ให้มาเยอะใช่ปะ
สุดยอดอ่ะ
เขาไม่เอาลูกคน ใส่เลย
ไม่ต้องอันนี้มันตัวอ่อนไงไม่ใช่ตัวแก่
อันนี้เพียเก่ามันนะ
นี่เพียเพียใหม่เลยนี่นี่อ่อนนี่ของแท้เลยแบบนี้
จะใส่หมดหรือบ่
ไม่ใช่
มัดมัดไว้ก่อน
หน่อยมันหน่อยในเฮ้ย ไอ้น้องมันเนาะ
ทำเหล้าแล้วตรงนี้
มาเลยอยู่บ้านใหม่เลยเด้อ น่ะ น้องนี่เขาไม่ได้อยู่เลย ก็ด่าน่าเจอละอะไรคมมา
พี่น้องเอ้ยมาเด้อ พันอีมา
สุดยอดพี่น้องพี่เอาทดทดทดจะคำไหมนี่
เลิกได้เลยปะ
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นทำน้ำจิ้มก่อนเดี๋ยวอีกซอย
ไม่เอามากิน ไม่มีบ่
นี่เดี๋ยว เอาเดี๋ยวพันเตาซอย
โอ้ย
ต้นหอมผักชีนะพี่น้องเอาเดี๋ยวผมทำน้ำจิ้มก่อนนะครับ ซอยหอมผักชีใส่มา มามาพี่น้องซอยจุครับ
จุจุจุ
ลูกพี่นั่งนี่ก็ได้นี่
เออนั่งฟัง โอ้ยลูกบ่หล่อจังหน่อยวะ
เออเดี๋ยวไอ้ไทยลงไอ้พาดีให้พูดนั่น
เออคุมให้มันเฮ็ดดอก เดี๋ยวอันร้านกูสิเห็นสิให้ เดี๋ยวมันเปิดโทรศัพท์อันเบิ่งมันก็สิให้กูเลย โอ้ยมืดแล้วนี่ มาตา มาตานี่มาก็ตาพัฒนาใหญ่นนตะคุย อืม
อันนี้พักอะไปหามาละ ขี้นกก็ไม่มีพี่น้องในตลาดก็ได้ก็เลยนี่นะครับนี่ ก็มีหอมเปรย์มีผักชีลาวนะพี่น้องเนาะผักกาดขาวแตงกวาครับใบชะพูนะพี่น้อง นี่ครับ สามสิบกีบครับเอ้ย
ตาแมนมีกี่หน่วย
แซ่บๆดึกเอาจะคำด้วยพี่น้อง
มีกี่หน่วยมีกี่หน่วยมีตา
เอาพี่ลุย
เอา
ไม่เจเลยบ้านยมสี
ยอด
ไม่ กินทำไมเขาอ่ะ
แต่ข้าวเหนียวมันน้ำอ่ะ
ข้าวเหนียวไม่มีไม่ได้ซื้อข้าวเหนียวมาหนึ่งไม่คิดว่าจะได้ซื้อเนื้อมาวันนี้
แม่นเลย
ก็ว่าเป็นวันพระ
เออวันพระ
พอดีแกขาก่อนวันพระไง ครับก่อนได้พี่น้องเอ้ยคำแรกครับ
โอ้ยเราจะเป็นแนวกี่เวียเวียละมือนักลักละอืม ชิมเลยว่ะ เออ อืม
พี่น้อง
ฮะที่ อืม อืม อืม
มามากินข้าวร่วมกัน
มามาพี่น้องครับ
อืมอืม
มาพันเอ๋พันหนึ่งเอ้ย
แซ่บแล้วแซ่บเลยว่ะแม่นบ่เฮ้ยเต๋าเอาละมาแก้วเว้ย
โอ้
ว้า หนึ่งนาทีจะใส่แก้ว เด็ดได้ อยู่บายเมื่อมืด
เอาข้าวเจ้ามา
ถ้าเจ้าเขายังเอามาโลด
ครับ
เอาโลด
อืมเขาเจ้า
อืม
เดี๋ยวทำนี่กำลังหุง
ผมลำเลยพี่น้อง
อืม แล้วอันตกกลับลำตะลง อืม น่ามันแซ่บมันเหรอ
อ่ะ
อื
แก้ปวดหลังปวดเอวด้วยพี่น้อง
ม สุดยอด
นี่ครับ สูตรของ ทานนะพี่น้องนะ นี่ครับดองแก้เจ็บเส้นเจ็บเอ็นพี่น้องครับคนละจิ๊บ
อย่าง
เนี่ยนะ
อ่ะ ไม่ยกมือแต่แม่ล่ะว่าจะถามหาเนี่ย
เอา
ผมเอาเลย
อืม
แซ่บ เออ
เอาจะหน่อยแล้วพี่น้องนะแก้ข่าว
ผมมาลำเลย
ไม่กินแมวอะไรแล้วครับ
ปาด ยอด
โอ้ เต้าบ่เอาอ่ะ หึ เต้า
เอา โอ้สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยมามา ผมอำลำเลยเลย
แซ่บเลยเนาะอืม อืม มืด
อืม
จัดหนักๆไปเลยพี่น้องหนึ่งกิโล
ว้า
เมื่อวานกินอยู่บ้านตาชัยมันเหนียวว่ะไม่ใช่วัวแก่หรือเปล่า
ไปได้
วัวแก่
อืมนี่เนาะ
เรื่องของเปลือก
ขมขมเนาะ
นี่เด้อนี่แกแถมให้แกว่ามันมีเสืออยู่หน่อยนึงครับไหนเนาะเสือนี่
อะไรสิ
น้ำบก
มันมีติดมัน
น้ำบกมันนี่น้ำบกมัน
ติดมันไง
นี่น้ำน้ำน้ำบกมัน
เป็นเนื้อเสือติดมันอ่ะ
กินได้ไหม
น่าน้ำบก
ว้ายเนี่ยสุดยอดเลยเดี๋ยวมันอาจจะเหนียวเนอะ
นี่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 
ไอตัวแท้มันเข้าไปแล้ว เอาไหนปลาดูที่นี่ปลาตรงนี้ เนี่ยเป็นเนื้อเป็นขาวๆมันมีมันแทรก แต่ตัวไอ้ อกเผามันเข้าไปแล้ว
โอ้จะกินได้ไหม
ตัดคำนี่นะ
เนี่ยยังนะ
เสือ
เนี่ยเสีย
อืม ไม่เนื้อวัวพี่น้อง
โอ้ ขนาดมียังบอกเขาเลยพี่น้องยำแดกคนนี้เนี่ยเสียแต่
ป่าตัวเนื้อนิดนึงนี่แม่
ผักนี่ก็ใส่เกือบ
เออเอาบอลมันเนื้อนิดนึงชิมดูสิ พอแต่เสียมันร้องไห้แหละพี่น้องเอ้ย
เบ
อืม
อืม
เอาจะคำนะพี่น้องใหญ่ๆเลยครับเนี่ย
กลอกชาวบ้านเตี้ยที่กับบ้าน
อืม
นะ
ไม่ไหวพี่น้อง พอแล้ว
ทำไม
อืม
เคี้ยวไม่ได้
เด้งสำลูกฟุตบอลพี่น้องเอ้ย
ลองมึงก่อนนะ เนี่ยเสีย
อืม
อืม
มันต้องติดมันจริงๆมันติดมันขาวๆสุดยอด ไปเรียกไปเรียก ครับ
มามา
No.
หาผมทำไม
นะ
มามา
จะพาไปช่วยแบกข้าวหน่อย
เด็กอะไร
แบกคอกันคนหนึ่งพาไปช่วยมัน
ไม่หรอกช่วยนะ
เอา
โน่
อ่ะเขาก็ลอง
อืม
แค่ดาวตะลุงนี่นะ
ด้วย
อืม
มือเกียร์เลย
โอ้ยหัวมีแต่รุ่น นี่
ชาวช่าง
ขวดน้ำ
ไอ้ยา
อืม
เอาหน่อย
อืม เอาลองอืม
ตะเงียมเออโอ้ยแต่ตะเงียมตะมึนกิจิโรโรหน่อย
อ๋อ แล้วก็เดี๋ยวไอ้ตัง
จิตตะเดงตะซึกฮะ
ไอ้ตังเดี๋ยวดำปู
แน่นอน
อืม
หาไม่ได้หรอก จองมาแล้ว
อืมไม่ได้ไอ้มืดเอามาแล้วไม่มีใครเย็กหรอก
เก็บเขาวันนี้บ่
<laughs>
เก็บเขาวันนี้
เขาเกี่ยวเมื่อคืนเนาะ
เกี่ยวเขาถุงอ่ะ
อืม
เกี่ยวนาไหนเนาะนี่
ฮะ
เกี่ยวนาไหน
มันดุม
นาบันตุ้ม
อืม
นาได้ไปอยู่นู่น
ทำนายอยู่นู่นนู่นน่ะ
นาไข่นาหมอชาติ
อืม
จากไร
ยี่สิบ
โอ้
ผ่าคีริวกันเทหน้า
แต่ว่าสองร้อยเกือบสามร้อยถุงปุ๋ยเนี่ย
ตาย
อะไรนี่ยำยำยกบ่นี่
อย่าง
โอ้
เขาเสร็จประมาณสี่ห้าทุ่มเนาะใครจะยก <laughs>
ลุยลุย
ทุ่มแท้เลยใหญ่โว้
ไม่ใหญ่ดอก
โอ้สุดยอดสุดยอด
<laughs>
อืม ด่วนๆเที่ยงที่เหรอครับพี่น้อง
ใจผมเนี่ยอยากปาด เอามะนาวราดหลังกินเลย
อืม
โอ้ไม่กระเงียแล้วจิต โรยตะมือตะมือโรย โรย
ยังไง
ฮะ
มันเด้ง
ไม่มีใส่อ่อนว่ะ
โรยต่างเลย
ไม่มีใส่อ่อนว่าจะลองขอใส่อ่อนเขามาลองลองชิมดู
ยังไง
เคี่ยวขาดไหม
ยังไงใจอ่อน
อันดูสิเคี่ยวขาดไหม <laughs> อ่อนตรงไหนแล้วนี่ <laughs> เอาลองเลยพี่น้อง เอ่อ ใครไม่กินดิบกินอะไรกับขอโทษเลยด้วยครับ พอดีพวกผมมันสายลุยอยู่แล้วครับพี่น้องเอ้ย
พยาธิเป็นพยาธิไปไหน
ครับมีเพียพร้อมนี่
อืม
เพียผมลำพร้อมนี่
อยากได้ใบเด้อ
เออ
เฮ้ย
อืม
วัวเห็นหน้านี่หันหน้านี้เลยครับพี่น้อง
โอ้
อืม
อืมยำเข้าไปไปยัง
ได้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 
พี่ชายเขาก็ช่วยไม่ได้มากัด
มาในกันดี
มาเลยกัน
มาหมอชา
โง่
กัดพี่ชายจะบอก อันนั้นสองข้าง
หายมาอยู่
บางแก้วของ
นี่ครับกินแบบเอ่อกินมือเลยนะครับพี่น้องไม่ชอบมีอะไรนะครับ
ไม่น่ารถ ตัวดอกตัวตัวเฮ้ย
ยัง ตัดต้นยังไม่ได้เลยหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวไปตัดต้นก่อน
แต่ต้น
ไม่รู้ว่าดาวไปถอนให้ตาแสงแล้วยังไม่รู้
เออเดี๋ยวว่ามีความมากเลยมึง อย่าเว้นเดี๋ยว
ไปต้มไม่ไงแต่
บอกตัดต้นแล้วให้ไปจกเลย
แสง แสงตัวมันแต่อาจจะรถติด รถหอยกับนี้เนาะ
รถเห็นมากเขา เขาผมมาเท่งเมื่อวานเห็นรถจันดาวขี่มา มันเขาจกไว้จกไว้เลยบ่
นั่นแหละยกไหวตรงไหน
เออยอด กินแม่แต่เงี้ยม
เออเม็ด
เมื่อวานก็กินนี่จนเนื้ออะไร
อืม เนื้อนี้ก็กิน
เมื่อวาน
หอมปากหอมคอนะ กินเยอะเด้อ
ติดคอไหม
นึกเลยว่ากินสองคน กินเหล้าสองคนเมื่อวาน
ตับหวานครับพี่น้อง
หมดไป
สดๆครับ
สี่ห้ากลมอ๋อ
เออ
หมอล่มเลย นอนอาร้านเลยเหรอ นอนเฝ้าเขาอยู่นั่น
อืม
เมียก็ว่าโอ้
เดี๋ยวเริ่มเล็กยังไง มีปีแบมัดวนมัดเต้าไงน่ะ
ฮะ ก็เลย
ขาดเลยวะ
อืม
เองด่าบีเจริญเรือ
อืมเดี๋ยวนี้พอดีแล้วใส่น้ำปลาไหมล่ะ
พี่ได้เจ้
นั่นเหมือน
พี่ได้เอาวิ่งเจ้าเวียนี้ไปกัดบ้าง
อืม เติมน้ำปลาไหมล่ะไม่เค็มไหม
อืมแบบเข้มก็จะมี
อืม อืม นี่คนเฒ่าไปงั้นแหละ
เหรอยอด
อืม
มามือไหมจะนั่งโกนมือเดิน ไม่เตาไหม
นะ
โกนมือเตา ไม่รู้ไม่เห็นแต่ไม่รู้จักแต่จอ ใครชื่อเต๋าแต่จอ หลง อืม
ตัวนี้ก็ระ
อืม
ตัวนี้ระ
นี่ โกนมือนะ
อืม ไม่รู้ตะตัวนี้ระมือทำให้รู้จัก
นี่เรียกว่านี่
นี่นะ
เหรอยอดเลย
ไม่รู้จักอ่ะ
จำเหมือนยอดนก
อันนี้อะไรไง
เจียวแกะ
ใส่อะไร
จะต้ม อันนี้พี่น้องเอ้ยกัดตูดครับจนจวกเอ้ย
พี่น้องเอ้ยจะกินติบหลายเด้อ เป็นพยาธิใบไม้เด้อพี่น้องเตือนไว้ก่อน มองนี่จริงกันแล้วไอ้เบิ้งมันเนี่ย
ประหยัดไหม
พยาธิใบไม้อยู่ในตับถ้ากินเนื้อหลายเนื้อดิบหลายๆสิสุกเนี่ย
ตับใบไม้บ่ไม่ใช่ตับคน
ตับใบไม้เลยนะครับ
อืม
ของแก่ยังไม่กินนู่นพี่ ประหยัดใบไม้ ใบตะกู
ตอนนี้จะยจองเพิ่มหมดแล้ว
นี่เหรอ
ขันคนแดง กาป่ะ
เลมอนผม รุ่นสั่น
โอ้ย สุดยอดยอด แจกข้าวหน่อยวันพี่น้องเอ้ย
โอ้ฟานเตาโบยเอ็มลอยพี่น้องเอ้ย
เอ็มร้อยเอ็มร้อย ฟาร์มหลวม
เขากว้างกับเขาอ่ะ
อืม
เขากว้างกับเขา
อืม
โอ้เนื้อเสือแม่ตอนใหญ่โพดไม่ไหวหรอก
กินให้หมดเลย
เอ้า ไว้กินไม่หมดก็จะคุ้มมันกินให้หมดหมดนี่ <laughs> กับมันไม่หมดบอกเยอะไง
อู้ อู้กลิ่น
เต็ม เต็มเนียงเลยบาดทีนี้
อู้กลิ่นกลิ่น หอมฉุน
หายข้าวเลยครับพี่น้องเอ้ย
ตอนตะแงะมาก็ยังตะแงะมาก็ยังได้อยู่
กินไหม
ได้ไหม
อ่านั่งดูนั่งดูอ่ะ
น้าเหมือนตะแงะมาได้ไหม
กะโอ้อิ่มแล้วเนาะพี่น้องก็จะไปตัดต้นมันนะครับพี่น้องวันนี้ก็ได้เลยพา ลูกพี่มากินเขาด้วยครับจะไปพาไปตัดต้นมันนะพี่น้อง กะฝากร้านนั้นนะครับนี่ร้านเนื้อวัวเจนิดนะครับเนาะแยกโกขี้หนูนะพี่น้องเนื้อใหม่ๆสดๆครับขายทุกวัน กะสำหรับ พรานอีสานใต้ก็ วันนี้ก็คลิปกินเขาวกินเนื้อสิงโตนะพี่น้องเนาะก็ฝากติดตามคลิปหน้าคลิปไหนด้วยพี่น้องเด้อว่าผมจะทำอะไรให้ดูนะครับพี่น้องเนาะสำหรับวันนี้ผมกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ครับ